สบายดีสำหรับบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่นครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเริ่มคึกคักกันมาตั้งแต่ในช่วงบ่ายแล้วนะครับส่วนใหญ่นั้นประชาชนต่างก็เล่นน้ำสงกรานต์ตามถนนสายหลักครับหลังจากที่ทำบุญตักบาตรแล้วก็สรงน้ำพระกันในช่วงเช้า ชาวลาวและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างพากันสรงน้ำพระพุทธรูปภายในวัดศรีสะเกษโดยนำใบไม้มามัดรวมกันเป็นช่อนะครับจากนั้นจุ่มลงไปในถังน้ำที่เต็มไปด้วยกลีบดอกไม้และน้ำหอมแล้วพรมไปยังพระพุทธรูป รวมทั้งกราบไหว้สักการะพระเจ้าองค์แสงพระประธานภายในวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยห้าสิบ ปีและยังถือว่าเป็นวัดเดียวในนครหลวงเวียงจันทร์แห่งนี้นะครับที่ไม่ถูกสยามเผาทำลายในช่วงสงคราม และเพื่อเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทยผมมีคำอวยพรจากฝั่งลาวไปฝากคุณผู้ชมด้วยครับ
ก็ปีใหม่ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะ ทำมาค้าขาย ให้ขึ้น เฮ็ดจะได้ชีวิตสิดีในปีใหม่คติปีใหม่ก็คือว่า เฮาเฮ็ดมื้อนี้ให้เป็นมงคลที่สุดเนาะให้เป็นสิ่งเป็นมงคลแต่มันสิ่งที่เป็นมงคลนั่นในชีวิตเฮาน่ะจะติดตัวเฮาไปตลอดทั้งปี ถ้าว่าเฮาเริ่มต้นปีใหม่ ที่เป็นอัปมงคลคือว่าเป็นบาปเนาะมันจะเป็นตาบาปเฮาตลอดไปนะฉะนั้นขอให้ ซัพพอร์ตพี่น้องเฮาทั้งหลาย ก็คือโดยเฉพาะอยู่ฝั่งไทยเฮาเนาะพี่น้องไทยเฮาก็ขอจงมีสุขภาพเข้มแข็งและก็สู้ซนในตลอดปีใหม่เฮ็ดจั่งใดให้ธุรกิจการงานในครอบครัวสั้นให้ให้มีความเจริญงอกงามขึ้นก็ขอให้มีสนุกสนานในการในปีใหม่ตลอดไป
ขณะที่บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ก็เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้วนะครับส่วนใหญ่คนลาวนั้นก็จะนิยมขับรถจักรยานยนต์แล้วก็บรรทุกคนใส่ท้ายรถกระบะมาเล่นน้ำในเขตเมืองอย่างที่ถนนวัดจันทร์สายนี้นะครับซึ่งมีวัดเรียงรายอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แห่งหลังจากที่ทำบุญในช่วงเช้าเสร็จแล้วหนุ่มสาวลาวต่างก็เดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณนี้ตลอดทั้งสายเลยครับ
จุดเด่นอยู่ประเทศลาวก็คือ ม่วนหลายคนลาวฮักกันและก็ safety ก็คือปลอดภัยเล่นอยู่เล่นน้ำอยู่ลาวปลอดภัยแน่นอน เพราะว่ามี police อ่ามีตำรวจคอยรักษาป้องกันลาวแน่นอน อ่าเล่นสงกรานต์อยู่ไทยอาจจะม่วนเนาะแต่ว่าเล่นสงกรานต์อยู่ลาวนี่หับฮองว่าร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าม่วน จากเซินซวนมาเที่ยวนำกัน โดย
ที่นครหลวงเวียงจันทร์แห่งนี้จะไม่มีการปิดถนนให้คนเดินเล่นน้ำโดยเฉพาะเหมือนกับที่ถนนข้าวสารหรือว่าถนนสีลมของไทยนะครับส่วนใหญ่นั้นก็จะรวมกลุ่มกันแล้วก็เล่นน้ำอยู่หน้าบ้านของตัวเองพร้อมกับเปิดเพลงจังหวะคึกคักเต้นกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับโดยจะเน้นสาดน้ำใส่รถที่ผ่านไปมา และด้านหลังผมนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเป็นบรรยากาศการเล่นน้ำที่น่าสนุกสนานนะครับแม้ว่าที่นครหลวงเวียงจันทร์แห่งนี้จะไม่มีการปิดถนนเล่นน้ำเหมือนกับในบ้านเราแต่ว่าบรรยากาศความสนุกสนานนั้นไม่ได้ต่างกันเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะมาเล่นน้ำที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับยังสามารถที่จะเดินทางมาจากฝั่งไทยได้นะครับเนื่องจากว่าพวกเขาจะเล่นน้ำกันอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับวีระนันท์กันหา Voice TV รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว